ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากินเนื้อมะพร้าว ฝันว่ากินเนื้อมะพร้าวแปลว่าอะไร ฝันว่ากินเนื้อมะพร้าวเนี่ย คุณกำลังตกหลุมรักใครบางคน คุณอะเครียดมากเลย คุณตกหลุมรักใครบางคนที่ เอ่อ มีเสน่ห์ คุณอะเครียดเพราะคุณตกหลุมรักบุคคลที่มีเสน่ห์ ในขณะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ตัวคุณน่ะอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณเจอใครบางคนที่คุณน่ะอยากจะกินสเต็ก อยากจะดื่มน้ำมะนาวอ่ะ เหมือนกับว่าการที่คุณฝันว่ากำลังกินเนื้อมะพร้าวเนี่ย หมายความว่าคุณน่ะกำลังตก ตกหลุมรักใครบางคน แล้วคุณก็คิดว่าเขาอาจจะไม่สนใจคุณน่ะ คุณไปตกหลุมรักใครบางคนที่มีเสน่ห์ คุณไปตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์ คนที่น่าสนใจ แล้วคุณก็เครียด คุณกลัวว่าเขาอ่ะจะไม่สนใจใยดีคุณ คุณกลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณ คุณกลัวว่าคนคนนี้เขาจะไม่เล่นด้วย เขาจะแบบไม่ ไม่ได้คิดอะไรกับคุณอ่ะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะไปเจอผู้ชายหน้าตาดี หุ่นดี กล้ามแน่น อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าชอบคนคนนี้อยากจะได้เขามาเป็นเนื้อคู่ แต่มันก็ทำให้คุณวิตกกังวลด้วย เพราะคุณรู้สึกว่าคนมีเสน่ห์ขนาดเนี้ย คนที่เซ็กซี่ คนที่มีเสน่ห์เนี่ย เขาน่าจะไม่สนใจคุณ คำตอบก็คือใช่ค่ะ บุคคลผู้นี้เขาเป็นคนที่มีคนมารักมาชอบเขาเยอะ มีคนมารักมาชอบเขาเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนสวย มีคนมาชอบเขาเยอะ เหมือนกับว่าเขากับคุณเนี่ยเจอกันน่ะ ก็เป็นเรื่องของบุญเรื่องของกรรมอ่ะ แต่มันก็เป็นแค่การเจอกันเท่านั้นน่ะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณเลยก็ได้ แต่เขาต้องพยายามรักษามารยาทก็คุยไปงั้นแหละ เวลาเขาเจอคุณเขาก็คุยกับคุณไปงั้นแหละ เขาก็พยายามที่จะรักษามารยาทอ่ะ พยายามรักษามารยาทก็เลยคุยไปอย่างนั้น เลขนำโชค สามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ